สวัสดีค่ะ วันนี้ยุ้ยจะพาลูกค้ามาชมรถ Eco Car นะคะ เป็น Mitsubishi Mirage และก็ Attrage นะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะ เดี๋ยวยุ้ยพาไปชม Attrage กันก่อนเลยนะคะ เชิญด้านนี้เลยนะคะ Attrage นะคะ ตัวนี้เป็นโปร เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ตัวนี้ผ่อน เก้าพัน กว่าบาทเองเอ้ย หกพัน กว่าบาทพูดผิดนะคะ หกพัน กว่าบาทนะคะ ตัวนี้ได้อะไรบ้าง ตัวนี้แถมทั้งคันเลยนะคะ ก็จะเป็นสเกิร์ตนะคะ เป็นทรงไรเดอร์นะคะ ตัวนี้สวยมาก ไฟก็เป็น ชุดแต่งมีไฟด้วยนะ ตัวนี้เวลาสตาร์ทเครื่องก็คือมีไฟติดที่ชุดแต่งนะคะ ถัดมาด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นล้อแม็กนะคะ ลายสวยมาก อันนี้คือเลือกให้ลูกค้าเลยนะ อันนี้ยุ้ยเลือกให้เอง นะคะ ยุ้ยมันสวยมาก มันดูดีนะคะ มันเข้ากับสเกิร์ตมาก แล้วก็มีเอ่อ ครอบเบรกสีแดงด้วย คือแบบ สวยอะสวยมากเลย รถเก๋งแต่งยังไงให้สวยขนาดนี้นะคะ ตัวนี้ล้อแม็กเป็น two-tone นะคะ ถัดมาด้านข้างนะคะ ก็จะมีสเกิร์ตเลยนะคะ สเกิร์ตรอบคันนะคะ ตัวนี้อันนี้สเกิร์ตด้านข้างนะคะ และมีเบ้ามือจับสีดำคิ้วกันสาดสีดำนะคะ ฟิล์มตัวนี้รับประกัน เจ็ด ปี ลูกค้าเลือกเปอร์เซ็นต์ได้ว่าจะติดกี่เปอร์เซ็นต์นะคะอ่ะ อ่าเดี๋ยวชมรอบคันกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาด้านหลังนิดนึงนะคะ ด้านหลังของเรานะคะ เป็นสเกิร์ต ด้านหลังเป็นท่อคู่นะคะ เป็นท่อกลม แบบท่อคู่อ่ะสวยอ่ะสวยมากเลยนะคะ และตัวนี้สังเกตเห็นกล้องนะคะ ตัวนี้จะเป็นกล้อง บันทึกหน้าหลังนะคะ ตัวนี้แถมให้ลูกค้าเดี๋ยวยุ้ยพาไปดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวกล้องว่าจะเป็นแบบไหนนะคะ คือสวยมาก คืออยากให้เห็นรถจริงอ่ะ สีสวยแล้วแล้วขัดเคลือบเงาวิ่งสวยมากนะคะ อ่า ด้านนี้นะคะก็จะเป็น ครอบฝาถังน้ำมันสีดำเพื่อให้เข้ากับเบ้ามือจับนะคะ เข้ากับ คิ้วกันสาดและกับตัดกับสีตัวรถคือทุกอย่างเข้ากันหมดเลยนะคะนี่ สำหรับ Mitsubishi Attrage ของเรานะคะ ตัวนี้ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ โปร เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะสำหรับ Attrage นะคะ ส่วนด้านหลังยุ้ยนะคะ จะเป็น Mitsubishi Mirage นะคะ ตัวนี้ เก้าพันเก้าร้อย บาทเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ อ่า ตัวส่วนตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นแม็กคนละลายนะคะ ตัวนี้นี่ แต่ตัวนี้จะไม่มีสเกิร์ตนะคะ อ่า ตัวนี้ลูกค้าไม่ไม่เอาสเกิร์ตนะคะ เอาแค่ล้อแม็กนะคะ ก็จะลูกค้าเลือกเองเป็นลายนี้ก็สวยเหมือนกัน เป็น two-tone นะคะ ตัดกับสีแดงเหมือนกันนะคะ นี่ขณะตัวนั้นแต่ง สวยแล้ว ตัวนี้ไม่แต่งก็ยังสวย คือแบบสวยเหมือนกันเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเบ้ามือจับมีคิ้วกันสาดให้เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ก็เดี๋ยวชม รอบๆกันเลยนะคะ รอบค่ะอ่า ตัว Mirage ของเราก็จะเป็นรุ่น ห้า ประตูนะคะ ก็จะมี เบ้ามือให้ถึงข้างหลังเลยชิ้นที่ห้านะคะอ่าแล้วก็มีสปอยเลอร์ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็มีไฟนะคะ สปอยเลอร์ของเราอ่าดูภายในกันนิดนึงของ Mirage นะคะ ตัวนี้เบาะก็พับได้นะคะสำหรับ Mirage ของเรานะคะ นี่ ตัวนี้พับเอนไปได้เลยขนของได้เลยนะคะ คือแบบ สะดวกมากตัวนี้ก็ถอดออกได้นะคะ เป็นที่บังสายตานะคะ คือแบบกว้างขวางพับราบลงไปเลยขนของได้สบายเลยนะ จิ๋วแต่แจ๋วนะคะ ตัวนี้ Mirage ของเรา <laughs> สีนี้สวยมากนะคะอ่าตัวนี้สังเกตก็จะมีกล้องเหมือนกัน ส่วนแต่ตัวนี้จะไม่เหมือนตัวนั้น ตัวนั้นเป็นกล้องบันทึก ตัวนี้จะเป็นกล้องเอ่อมองหลังขณะถอยจอดนะคะ ก็คือจะขึ้นพร้อมเส้นกะระยะนะคะ ตัวนี้ปกติในรุ่นนี้จะไม่มีอยู่แล้ว อันนี้ติดตั้งเพิ่มให้ลูกค้านะคะ แล้วก็จะมีครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ก็จะเป็นกลมๆหน่อย ก็จะเป็นให้เข้ากับตัวรถ มันก็จะน่ารักน่ารักหน่อยนะคะ city สาว city นะคะ อ่า มาดูภายในกันนิดนึง นี่นะคะ ตัวนี้ภายในของ Mirage นะคะ ก็เป็นเหมือนกันกับ Attrage เลยนะคะ นี่ก็จะมีจอให้ตัวนี้นะคะ แล้วก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปชมตัว Attrage กันมั่ง จะได้รู้ว่าเหมือนกันขนาดไหนนะคะ เหมือนโคลนนิ่งกันมาแต่ก็ไม่ได้โคลนเต็มที่นะ อ้าว มาดูตัว Attrage กันเลยนะคะ อ่า นี่ภายใน Attrage ของเรานะคะ นี่ตัว Attrage ของเราก็จะมีกล้องที่ยุ้ยบอกไปตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ก็จะเป็นกล้องบันทึกหน้าหลังนะคะ ตัวนี้คือแบบติดอย่างเดียวแต่ได้สองต่อนะคะ ถ้าเราใส่เกียร์ R อะยุ้ยใส่เกียร์ R ก็จะเป็นมองภาพถอยจอดได้นะคะ ก็มีเส้นกะระยะให้ด้วย คือแบบคุ้มมากอะดูตรงนี้ก็ได้นะคะ ตัวนี้ย้ำอีกทีออกรถ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ จอก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้นะคะสำหรับโปรโมชั่น สอง รุ่นนี้อย่างที่ยุ้ยบอกตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะ ก็คือดาวน์ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ และผ่อนสำหรับ Attrage จะผ่อน หกพันเก้าร้อยสิบเก้า บาท ส่วน Mirage จะผ่อน หกพันแปดร้อยยี่สิบห้า บาท แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะคะ ว่าจะรับโปรไหนแบบไหนรุ่นไหนนะคะ แบบที่ตัวเองอยากได้นะคะ อ่า วันนี้ก็ฝากสำหรับ สอง รุ่นนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับรถ Eco Car รถประหยัดน้ำมันนะคะ ประหยัดมากจริงๆนะคะ ไม่ได้โม้ <laughs> อ่ายุ้ยฝากไว้ด้วยนะคะอ่าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อนิดนึงนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ก็จะติดต่อยุ้ยที่โดยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก สี่ เก้า เก้า หก นะคะ หรือ inbox เข้ามาที่เพจได้นะคะ หรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะอ่าฝากไว้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ